สวัสดีค่ะ นี่เป็นฐานที่สอง เรื่องของการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย และโรงไฟฟ้าในประเทศไทย ก่อนอื่นต้องขอความร่วมมือเพื่อนๆทุกคนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบประเมินก่อนที่พวกเราจะให้ความรู้ในฐานที่สองค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนพอทราบหรือไม่ว่า ในไทยเราเนี่ยมีการผลิตไฟฟ้าอย่างไร โรงไฟฟ้าในประเทศไทยมีโรงไฟฟ้าประเภทใดบ้าง หรือโรงไฟฟ้าแต่ละประเภทมีลักษณะการทำงาน ข้อดีข้อเสีย หรือผลกระทบอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้กันในฐานที่สอง เรื่องของการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย และโรงไฟฟ้าในประเทศไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ โรงไฟฟ้าของประเทศไทยเรามีหลากหลายรูปแบบ แตกต่างกันไปตามความต้องการ ซึ่งอาจจะดูจากทรัพยากรพลังงาน หรือสภาพภูมิอากาศของบริเวณนั้นๆ หนึ่ง โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน โรงไฟฟ้าประเภทนี้จะใช้น้ำมันเตาหรือถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า สอง โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า สาม โรงไฟฟ้ากังหันก๊าซ ใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง สี่ โรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงชีวมวล เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้เศษวัสดุเชื้อเพลิงชีวมวล ได้แก่ กากหรือเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ห้า โรงไฟฟ้าพลังงานขยะ ใช้ขยะเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า หก โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ ใช้แรงดันของน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ เจ็ด โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้ความร้อนของแสงอาทิตย์ และ แปด โรงไฟฟ้าพลังงานลม เป็นพลังงานธรรมชาติที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิสองที่
จากที่เรารู้จักกับประเภทของโรงไฟฟ้าแล้วนะคะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับลักษณะการทำงานของการไฟฟ้าในประเทศไทยกันเลยค่ะ ลักษณะการทำงานของการไฟฟ้าในประเทศไทย เป็นรูปแบบของพลังงานที่ใช้ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ในปัจจุบันคือ สามารถส่งหรือแจกจ่ายให้ผู้ใช้ได้ง่าย เพียงแค่ต่อสายจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเท่านั้น สามารถเก็บสำรองไว้ได้ และที่สำคัญคือ สามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานแบบอื่น เช่น ความร้อนหรือแสงได้ง่ายค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็มาทำความรู้จักของข้อดีข้อเสียของโรงไฟฟ้าแต่ละประเภทกันค่ะ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนนะคะ ข้อดีคือมีกำลังการผลิตสูงตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งพันสามร้อย เมกะวัตต์ค่ะ และมีความมั่นคงในการผลิตไฟฟ้า สามารถเดินเครื่องติดต่อกันได้เป็นเวลานานค่ะ และข้อเสียคือใช้เวลานานประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงในการเริ่มเดินเครื่องจนสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมนะคะ ข้อดีก็จะมีมีประสิทธิภาพสูงและกำลังการผลิตไฟฟ้าสูง และมีมลภาวะต่ำค่ะ ข้อเสียคือ ราคาเชื้อเพลิงผูกกับราคาน้ำมันดิบค่ะ โรงไฟฟ้ากังหันก๊าซนะคะ ข้อดีคือสามารถเดินเครื่องได้รวดเร็วเหมาะที่จะจ่ายไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าสูงนะคะ ข้อเสียคือ อายุการใช้งานต่ำเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าชนิดอื่นค่ะ โรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงชีวมวลนะคะ ข้อดีคือ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด และเชื้อเพลิงจากชีวมวลหาได้ง่าย และถูกกว่าเชื้อเพลิงจากฟอสซิลค่ะ ข้อเสียคือจัดเก็บชีวมวลมีดีอาจส่งกลิ่นรบกวนชุมชนบริเวณข้างเคียงได้ค่ะ
ค่ะและต่อมานะคะเราก็มาพูดถึงโรงไฟฟ้าพลังงานขยะกันค่ะ ซึ่งก่อนที่จะนำมาเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะคะ เราก็ต้องคัดแยกขยะก่อนค่ะ ซึ่งมีข้อดีดังนี้นะคะ ลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งขยะออกจากชุมชนค่ะ และมีระบบควบคุมและป้องกันมลพิษเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็มีนะคะ คือจำเป็นต้องคัดแยกขยะมูลฝอยก่อนนำเข้าสู่ระบบนะคะ และในการขนส่งเชื้อเพลิงเพื่อนำไปแปรรูปเนี่ยนะคะจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายในระบบโลจิสติกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำค่ะ ข้อดีเนี่ยนะคะคือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำค่ะ และสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยราคาถูกนะคะ สามารถดำเนินเครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้ทันทีเลยค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ใช้ระยะเวลาในการค้นหาที่ตั้งเนี่ยนะคะ สี่ถึงห้า ปีเลยค่ะ และการผลิตไฟฟ้าขึ้นอยู่กับสภาวะของน้ำฝนที่จะตกลงสู่อ่างเก็บน้ำด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็จะมี น้ำในอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่ไม่แน่นอนค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ เรามาพูดถึงโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์กันค่ะ ข้อดีเนี่ยนะคะคือไม่มีวันหมดค่ะ เป็นแหล่งพลังงานสะอาดนะคะ และสามารถสร้างไฟฟ้าได้ทุกขนาดเลยค่ะ ส่วนข้อเสียเนี่ยนะคะ ก็คือความเข้มข้นของพลังงานขาเข้าต่ำค่ะ แม้ว่าพลังงานของดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ จะไม่มีวันหมดไป แต่ความเข้มของพลังงานนั้นนะคะ ไม่สูงเลยค่ะทำให้กรณีที่ต้องเอาพุตนะคะ สูงค่ะจำเป็นต้องใช้จำนวนเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราก็มาพูดถึงข้อดีข้อเสียค่ะ ของโรงไฟฟ้าพลังงานลมกันค่ะ ข้อดีเนี่ยนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่ได้จากธรรมชาติค่ะ ซึ่งไม่มีต้นทุนนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมดสิ้น เป็นพลังงานสะอาดด้วยนะคะ ข้อเสียเนี่ยลมในประเทศไทยนะคะ มีความเร็วค่อนข้างต่ำค่ะ และพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยมีจำกัดนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศด้วยค่ะ บางฤดูเนี่ยอาจจะไม่มีลมค่ะ
ต่อมาเรามาเรียนรู้กันในเรื่องความแตกต่างของโรงไฟฟ้าแต่ละประเภทค่ะ เริ่มจากโรงไฟฟ้าพลังความร้อน หลักการทำงาน หนึ่ง ทำการเผาไหม้เชื้อเพลิง เพื่อให้เกิดการสันดาปได้ความร้อน สอง ความร้อนจะกลายเป็นน้ำ กลายเป็นไอน้ำ และแรงดันไอน้ำ การหมุนกังหันไอน้ำ สาม แกนของกังหันไอน้ำต่อกับแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เกิดการเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า สี่ เชื้อเพลิงที่จะนำมาใช้ในประเทศไทยได้แก่ ลิกไนต์ ก๊าซธรรมชาติ ต่อมามาดูผลกระทบกันค่ะ ผลกระทบของโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังความร้อนต่อสภาพแวดล้อม ส่งผลต่อการเพิ่มมลภาวะบรรยากาศ ส่วนใหญ่มาจากกรรมวิธีทางธรรมชาติของพืช การสลายตัวของซากสัตว์ ต่อมาโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม หลักการทำงาน ใช้หลักการโดยนำก๊าซธรรมชาติมาจุดระเบิด เพื่อให้เกิดพลังความร้อนไปขับเคลื่อนกังหันก๊าซ สอง นำไอเสียจากเครื่องกังหันก๊าซมาใช้ต้มน้ำในหม้อน้ำ สาม ไอน้ำได้จากการหม้อน้ำจะถูกนำไปขับเคลื่อนกังหันก๊าซเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ต่อมาโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซ หลักการทำงานใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง โดยทำการอัดอากาศให้มีความดันสูง แปดถึงสิบ เท่า และส่งอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ ทำให้เกิดการขยายตัวเกิดแรงดันและอุณหภูมิสูง ส่งอากาศเข้าไปในหมุนเครื่องกังหันแก๊ส เพลาของเครื่องกังหันแก๊สจะต่อกับเพลาของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำและได้กระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต้นทุน การผลิตไฟฟ้ามีต้นทุนสูงหากผลิตจากน้ำมันดีเซล และมีค่าบำรุงรักษาสูง ส่วนผลกระทบ ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอาจพบปัญหาเช่น ไฟฟ้าดับหรือไฟฟ้าตก ส่วนผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของโรงไฟฟ้าจะทำให้อากาศเป็นพิษได้นั่นเองค่ะ ต่อมาโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงชีวมวล หนึ่ง เริ่มจากการลำเลียงเชื้อเพลิงชีวมวลเข้าสู่โรงเก็บ แต่ถ้าเชื้อเพลิงชีวมวลนั้นมีความเปียกชื้นอาจมีการนำมาตากแดดให้แห้งก่อน สอง ชีวมวลจะถูกนำมาบดให้ละเอียด แล้วนำไปสู่ไซโลเพื่อป้อนเชื้อเข้าสู่ห้องเผาไหม้ สาม เชื้อเพลิงถูกเผาไหม้พลังงานความร้อน ที่ได้จะนำไปต้มน้ำ จากนั้นจะได้ไอน้ำ ไอน้ำที่ได้จะถูกส่งไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ไอน้ำที่ผ่านกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว จะถูกทำให้เย็นลงด้วยกระบวนการควบแน่น จะได้เป็นหยดน้ำซึ่งจะถูกรวบรวมและส่งด้วยปั๊มน้ำ ไปเติมให้กับหม้อต้มน้ำเพื่อหมุนเวียนกลายเป็นไอต่อไป ผลกระทบ มลพิษทางอากาศคือฝุ่นละออง โรงไฟฟ้าชีวมวลจะทำให้เกิดฝุ่นขนาดเล็กที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ ควันจากการเผาชีวมวลยังมีสารอื่นอีกนับพัน สารบางชนิดอาจเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มอันตรายต่อสุขภาพ และบางชนิดอาจเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งได้
โรงไฟฟ้าพลังงานขยะ หลักการทำงานคือ เริ่มจากการคัดแยกขยะที่ไม่สามารถเผาไหม้ได้ ป้อนขยะมูลฝอยเข้าเครื่องสับย่อยเพื่อลดขนาด และป้อนเข้าเตาอบเพื่อลดความชื้น ต่อมาส่งเข้าไปเครื่องอัดเม็ด เพื่อทำให้ได้เชื้อเพลิงที่เป็นเม็ดและหนาแน่น และเหมาะสมต่อการขนส่งไปจำหน่ายเป็นเชื้อเพลิง ต้นทุน ตัวอย่างเช่น โรงไฟฟ้าพลังงานขยะที่ชลบุรี มีต้นทุนในการลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ผลกระทบ มลพิษทางอากาศที่ถูกปล่อยออกมาจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อบริเวณโดยรอบ ซึ่งโรงไฟฟ้าขยะที่มีขนาดเล็กเกินไป ย่อมไม่สามารถลงทุนติดตั้งเตาเผาและระบบบำบัดน้ำที่มีประสิทธิภาพได้ โรงไฟฟ้าพลังน้ำ หลักการทำงานคือ สร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำให้มีระดับสูงกว่าระดับของโรงไฟฟ้า ปล่อยน้ำปริมาณที่ต้องการเพื่อไปยังโรงไฟฟ้าที่อยู่ต่ำกว่า พลังน้ำจะหมุนเพลาทำให้มอเตอร์หมุนเกิดการเหนี่ยวนำขึ้นในเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้น ต้นทุน การสร้างเขื่อนมีราคาสูงมาก กินเวลานาน และใช้ทรัพยากรมหาศาล ผลกระทบ การสร้างเขื่อนทำให้ต้องเสียพื้นที่ป่าไม้เป็นบริเวณกว้าง นอกจากสัตว์ป่าจะถูกรบกวนแล้ว เคยมีการค้นพบว่าหากต้นไม้ยืนต้นตาย น้ำก็อาจสร้างบริเวณคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำขึ้น โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หลักการทำงาน ทันทีที่มีแสงตกกระทบบนแผ่นเซลล์ ซึ่งจะอยู่สองชั้น รังสีของแสงที่มีอานุภาพของพลังงานประกอบที่เรียกว่าโฟตอน จะถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนในสารกึ่งตัวนำที่อยู่ส่วนล่างของเซลล์ ซึ่งแสดงด้วยวงแหวน จนมีพลังงานมากพอที่จะกระโดดลอยออกมาจากแรงดึงดูดของอะตอม และสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ดังนั้นเมื่ออิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่ จะทำให้ระบบไฟฟ้าเกิดครบวงจรทำให้เกิดไฟฟ้ากระแสตรงขึ้น ต้นทุน ต้นทุนในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ มีราคาที่ไม่แน่นอน เนื่องจากมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตัวอย่างเช่น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีต้นทุนในการผลิตประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีต้นทุนการผลิตประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมในทางลบ ผลกระทบหลักอย่างหนึ่ง คือวัสดุที่ใช้ในการผลิตระบบโรงไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม และแม้กระทั่งสารเคมีหลายชนิด เช่น กรดไฮโดรฟลูออริก โรงไฟฟ้าพลังงานลม หลักการทำงาน เมื่อมีลมพัดผ่านใบกังหัน พลังงานจลน์ที่เกิดจากลมจะทำให้ใบพัดของกังหันเกิดการหมุน และได้เป็นพลังงานกลออกมา พลังงานกลจากแกนหมุนของกังหันจะถูกเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เชื่อมต่ออยู่กับแกนหมุนของกังหันลม จ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านระบบควบคุมไฟฟ้า และจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบต่อไป โดยปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้จะขึ้นอยู่กับความเร็วลม ความยาวของใบพัด และสถานที่ติดตั้งกังหันลม ผลกระทบ การเกิดมลภาวะทางเสียง เมื่อใบพัดขนาดใหญ่ทำงาน จะเกิดเสียงดัง อาจรบกวนผู้อยู่ใกล้เคียง การรบกวนคลื่นวิทยุ ซึ่งเกิดจากใบพัดส่วนใหญ่ทำจากโลหะ เมื่อมีการหมุนทำให้เกิดคลื่นรบกวนคลื่นวิทยุ ผลกระทบต่อระบบนิเวศ เมื่อติดตั้งกังหันลมขนาดใหญ่ อาจทำให้สิ่งมีชีวิตใกล้เคียงอพยพไปอยู่ที่อื่นได้
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้หรือทราบที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแต่ละชนิดกันค่ะ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนนะคะ เช่น โรงไฟฟ้าบางปะกง และโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมนะคะ เช่น โรงไฟฟ้าพระนครใต้ และที่ตั้งของโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซนะคะ เช่น โรงไฟฟ้ากังหันก๊าซไทรน้อย และโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงชีวมวล เช่น โรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวล สำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะคะ จะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ จะเรียกว่าโรงไฟฟ้าขยะชุมชนค่ะ ส่วนโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนะคะ เช่น โรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านสันติ และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เช่น โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และสำหรับสุดท้ายนะคะ โรงไฟฟ้าพลังงานลม เช่น ทุ่งกังหันลมชัยภูมิ
ต่อมาคือกำลังการผลิต เริ่มจากโรงไฟฟ้าพลังความร้อน กำลังการผลิตสูงตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม กำลังการผลิตประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้ากังหันก๊าซ กำลังการผลิตตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หกสิบ เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงชีวมวล กำลังการผลิตประมาณ เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังงานขยะ เช่น โรงไฟฟ้าพลังงานขยะชุมชน กำลังการผลิต ห้า เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังน้ำ เช่น โรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนภูมิพล มีกำลังการผลิต เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสอง เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ กำลังการผลิตประมาณ แปด เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังงานลม กำลังการผลิตรวม หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยกันค่ะ การผลิตพลังงานเนี่ยนะคะ ยังคงเป็นหนึ่งสิ่งจำเป็นนะคะ ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมและความเจริญเติบโตของเมืองใหญ่ค่ะ และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคงได้สัมผัสรับรู้ถึงการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆกันแล้วใช่ไหมคะ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการแทนที่ในรูปแบบเทคโนโลยีแบบเดิมค่ะ ที่พัฒนาและใช้กันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ซึ่งการเข้ามาของเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยอาจพลิกโฉมรูปแบบพลังงานอย่างสิ้นเชิงอีกด้วยนะคะ แต่ก่อนที่พวกเราเนี่ยนะคะจะจากเพื่อนๆไปค่ะ พวกเราเนี่ยได้มี คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆสแกนนะคะ เพื่อทำแบบทดสอบหลังจากที่พวกเราได้ให้ความรู้ฐานที่สองไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ